สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาอ่านการ์ตูนให้ฟังนะครับ คือเริ่มอ่านพร้อมๆไปกับทุกคนเลยนะครับ เรื่องนี้นะครับ ผมเห็นเป็นอันดับยอดนิยมของเว็บก็เลยลองมาอ่านดูนะครับ เรื่อง One Punch Man นะครับ ฉากแรกนะครับ อยู่ดีๆก็มีอุกกาบาตตกลงมายังโลกนะครับ นี่นะครับ โอ้รูปภาพนะครับ ตกลงมาครับ อะไรนี่นะครับ ตุ้ม ครับ ตอนนี้นะครับก็มีปีศาจเกิดขึ้นนะครับ มีหนวด2เส้นด้วยนะครับ โอ้กล้ามเป็นมัดๆเลยนะครับ จอมปีศาจพิโกโร่ครับ ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ถุย แม่งอยู่เหมือนพิโกโร่เลยให้ตาย <laughs> นะครับ พิโกโร่ ผมก็เรียกว่าพิโกโร่แล้วกันครับ พิโกโร่นะครับ โอ้พิโกโร่นะครับ โอ้ยบินไปแล้ว พิโกโร่นะครับ ปล่อยพลังไว้นะครับ 3-4 ลูกนะครับ ตุ้ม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 นะครับ ทำลายบ้านเมืองนะครับ ฉากต่อมานะครับ ออกข่าวนะครับ นักข่าวว่า เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง เอ้ย ขอโทษ <laughs> เฮ้ย นักข่าวไม่ใช่เสียงนี้นะครับ เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง และมีเสียงดังคำรามไปทั่วเลยครับ ทั้งยังเกิดการระเบิดขนาดใหญ่ในเมือง และไม่มีทีท่าจะหยุด ขืนเป็นแบบนี้ต่อไปเมืองคง ตู้ม ซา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  ก็คือทีวีเสียไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ใครนะครับ กำลังดูจอคอมอยู่นะครับ แล้วคิดว่า แล้วก็พูดว่า จะไปดีไหมนะ โอ้นะครับ โอ้ เขาก็คือซูเปอร์แมนนะครับ ดูจากผ้าคลุมแล้วนะครับ ติดกระดุม2เม็ดนะครับ ตรงนี้แม่ง <laughs> ผมกลัวกระดุมหลุดชิบหายเลย ครับ ปฏิบัติการความถูกต้องครับ พ่อจ๋าแม่จ๋า โอ้ย พิโกโร่เดินมาแล้วนะครับ ยื่นมือไปให้สาวน้อย ยื่นมือไปให้สาวน้อยครับ โอ้มือใหญ่ขึ้นนะครับ แม่ง ถุย แม่งทำไมมือใหญ่ขึ้นวะ โอ้มือใหญ่ขึ้นนะครับ โอ้เล็บก็โคตรยาวนะครับ กำลังจะบีบสาวน้อยนะครับ โอ้กำหมัดแล้ว โอ้โหผ้าคลุมใครปลิวมาเนี่ย โอ้สงสัย ซูเปอร์แมนมาครับ โอ้ ไม่ โอ้พี่โกโร่ทำหน้าตกตะลึงนะครับพี่โกโร่ โอ้ยนี่นะครับพระเอกของเรานะครับ อย่างหล่อครับอย่างหล่อ แกเป็นใคร ใส่แยะยิ้มนะครับไม่รู้ภาคว่าไงเหมือนกัน โอ้ยนะครับ ฉากต่อไปนะครับโอ้หลังจากใส่แยะยิ้มแล้วนะครับ พิโกโร่ถามว่า พิกโกโร่พูดว่าทำแบบนี้มันไม่เหมาะนะ มาดูนะครับ แล้วแม่ง ฮีโร่ของเรานะครับก็บอกว่าก็แค่ฮีโร่ธรรมดาที่เดินผ่านมานะครับ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปที่หน้าฮีโร่แป๊บนะครับแม่ง นี่นะครับหน้าฮีโร่ แม่ง คุณนึกว่าตัวประกอบ นี่ครับหน้าฮีโร่นะครับ โอ้โห อย่างฮาครับ แม่งคนเขียน คิดยังไงก็ อยากรู้ โอ้โหเลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา ฉากต่อไปนะครับตัวร้ายพูดว่าตรงกันข้ามเลยข้าคือสิ่งที่ถูกหล่อเลี้ยงโดยมลพิษของโลกที่เกิดจากมนุษย์เน่าเหม็นอย่างพวกแก ข้าชื่อวัคซีนแมน แม่งกูนึกว่าชื่อพิโกโร่ โอ้แม่งเหมือนพิโกโร่ใช่ไหม โอ้พระเอกของเรานะครับพูดว่า เออเฮือแม่ธรณีสร้างชีวิตขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแต่มนุษย์ขี้เหม็นถุยไม่ใช่พระเอกนี่ว่า พิโกโร่นะครับพูดแม่ธรณีสร้างชีวิตขึ้นมาได้ด้วยตัวเองแต่มนุษย์ขี้เหม็นอย่างพวกแกกลับไม่ทำอะไรเลยปล่อยให้ไวรัสมันกัดกินพลังชีวิตของเธอ ข้าเกิดมาเพื่อลบล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์และอารยธรรมที่พวกแกสร้างขึ้นบนผืนดิน ข้าคือตัวตนแห่งความโกรธเกรี้ยวของธรรมชาติ โอ้ครับ แม่งหน้าพระเอกกูรับไม่ได้จริงๆโอ้โห โคตรรับไม่ได้เลย แต่ <laughs> เอาพูด ปีศาจพิโกโร่พูดต่อไปนะครับแต่แกล่ะเป็นใครกันฮีโร่ธรรมดางั้นเหรอแกกล้าต่อต้านตัวตนแห่งธรรมชาติด้วยเหตุผลแค่นั้นเนี่ยนะ ต่อมานะครับ ยังไงซะมนุษย์ โอ้ยเหี้ยพิโกโร่แม่งยังพูดไม่จบเลย ถุยแม่งทำไมมึงทำแบบนี้วะเนี่ยพิโกโร่กูดู แม่งหน้าไปอีกอย่างสัตว์ต่อยพิโกโร่ตายห่าเลยแม่งหมัดเดียว ขี้โกงชิบหาย แม่งไปอีกโคตรขี้โกงเลยสัตว์ดูอีกรอบแม่งพุงโบเลย ต่อนะต่อ ฉากต่อไป แม่ง พระเอกแม่งอย่างโกงแม่ง ใช้อาคีเกาะสัตว์ โคตรโกงเลยดูแม่งต่อยหมัดเดียว ดูหน้า แม่ง <laughs> แม่งแถมยังวนอีกหมัดเดียวจบอีกแล้วนะแม่งเอ้ยแม่งไอกูลินไอ้สัส บ๊ายบายครับจบตอนที่1แล้วบอกตรง แม่งเครดิตที่โคโร่ยิงด้วยแม่งคิดเหมือนกูเลย บ๊ายบายครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันตอนที่2นะครับ ชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้นะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ